ทันทีหลังจากที่นักศึกษานะฮะ สิบสี่ คนนะครับถูกส่งตัวเข้าไปนะฮะจับกุมนะฮะในที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับเราก็คิดว่าพอจะทำอะไรช่วยเหลือนักศึกษาได้บ้างนะครับหลังจากนั้นก็รวมตัวกันเริ่มมาทำกิจกรรม
ก็ต้องขอขอบคุณนักศึกษา นะทั้งหมดเลย ที่ได้เสียสละอิสรภาพของตัวเองมากบ้างน้อยบ้าง นะครับในการต่อสู้ กับความไม่ชอบธรรม เราเรียกร้องในสิ่งที่สังคมไทยเราไม่มี
ผมคิดว่าการการจัดบายศรีก็ที่ผ่านมานี่คือครั้งที่สองนะฮะและผมคิดว่าคงน่าจะมีอีกหลายครั้งนะฮะ เพราะว่าดูแล้วชะตากรรมก็ ยังคงมีการคุกคามการไปอยู่ในเรือนจำของพวกผมนะฮะ ในในแง่มุมหนึ่งนะฮะ มันเหมือนกับว่าคสช.สามารถหยุด สิบสี่ คนได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงก็คือการอยู่ในเรือนจำนะครับ พวกเขาอาจจองจำกายของเราได้นะครับ แต่ทุกวินาที ข้าวที่เรากินทุกเม็ดนะครับน้ำที่เราดื่มนะฮะมันคือการต่อสู้ของเรา
แต่สิ่งที่มัน มันไม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ คือว่าไม่ว่าข้างในหรือข้างนอกเนี่ยมันไม่มีสิทธิเสรีภาพใดทั้งสิ้นในสังคมไทย เพราะฉะนั้น คือผม ผมถือว่าการเข้าคุกครั้งนี้เป็นการเรียนรู้นะครับ เป็นการเรียนรู้กับความทุกข์ยากลำบาก กับการต่อสู้ว่า มันเป็นการมันเป็นการพิสูจน์และยืนยันความคิดความเชื่อเราว่า เราเชื่ออย่างนี้เราคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกหรอกครับที่ว่าเขาจะบอกว่าเราผิดกฎหมายหรืออะไร เพราะว่าเราสู้กับกฎหมายที่มันอยุติธรรมอยู่